I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that love is gone.
เราเล่นด้านหลังได้ครับเราเล่นด้านหลังได้ครับบอกเลยเล่นด้านหลัง
I can't breathe,
ได้เล่นด้านหลังได้เล่นด้านหลังได้
I'm so weak.
อย่าเพิ่งยอมแพ้ได้เลย ไปตานี้นาคอสลงแรงชิวๆไป ดูเหมือนจะตึงด้วยนะเนี่ย ตอนเลือกตัวมีด่ายับกันด้วย ได้เฟิร์สป่ะวะได้ด้วย ว่าแล้ว ขูดไปหนึ่งนัด หนึ่งดอก ดูเหมือนตานี้ทีมจะไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่เนี่ย อลิสเตอร์โดนด่า เจ็บไหม เคลียร์คลิปให้เพื่อนหน่อยละกัน โอ้ยโดน ไปบนดีกว่า มังกรปล่อยไว้ก่อนน่าจะได้อยู่ ปล่อยไว้ก่อนเพื่อนใจเย็นๆ ไม่ไปไหนลงไปเล่นล่างช่วยดีกว่า เรียบร้อยไป เฮ้ยบับแดงโดน เฮ้ยไม่สิบับแดงยังไม่เกิด เฮ้ยแต่ถ้าบับแดงเกิดเขาเอาแน่นะ3 2 1ว่าแล้ว บอกแล้วบอกแล้ว ไม่เป็นไร ถ้างั้นก็ยังไม่ต้องออกไปช่วยทีมไฟเลย บทลงโทษเข้าหาไม่เข้าบับแดงใครได้วะ ดีกว่าเสร็จคะแนน เสร็จคะแนนอุ้ยมีฟิกเกอร์ว่ะเสียฟิกซะด้วย ก็เสียฟิกแล้ววาร์ปก่อน ฟ้า อีก13 วิเดินไปถึงพอดี ฟาร์มไปก่อนเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่งบวก3 2 1 1โอ้ ฝั่งเขาฆ่าไปแล้วหนึ่ง ฝั่งเรายังไม่เล่นอะไรเลย อุ้ยพลาด นิดเดียวเอง ไม่เป็นไร แต่ป๊อปแดงน่าจะแตกแล้วเนี่ย เอาป้อมได้2 วิเองเกาะป้อมหมดเรียบร้อย แล้วเธอต้องตาย เธอต้องตาย นี่ไง บับแดงตายแล้วเนี่ย ดูบับแดงให้หน่อยแป๊บนึง ว่าแล้วมันเอาบับแดงอยู่ โถ่เสียบับแดงแน่เลยกู บับแดงฝั่งเขาอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล ฮ่าเรียบร้อย ก๊อกก๊อกครับใครอยู่ตรงนี้กันนะ ชิบหายละ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้5 stack ไม่รอดแน่เลย อ๋อไม่ จะพลาดกันไหม ไหนดูเพื่อนสิ ได้สวย เฮ้ยนั่นแหละอเล็กเตอร์ว่าไง ปล่อยเลยปล่อยเลย ใจเย็นครับใจเย็น เอาดิเดี๋ยวเพิ่ง3 วิ3 วิ ฟาร์มปล่อยพี่นี้ได้ เอ้าใครยิงอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรจะมาแล้วไม่มี ดีเลย ตามชีวิตซะหน่อยแล้วกัน ถ้านาคอสถึกขึ้นกว่านี้สักหน่อยจะเล่นง่ายอุ้ยชิบหายละ เฮ้ยพลาดแน่เลยกู พลาด นั่นแหละ ต้องสวย เฮ้ยอเล็กเตอร์ก็เล่นเป็นนะฝั่งเรามีตัวล็อก2ตัว ดีนะแทงไม่ใช่อารัมด้วย เฮ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน กำลังไปกำลังไป เรียบร้อยโอ้โห ตัวอะไรเลือดโลพอไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องกันไม่ต้องกันถอยเลยถอยเลย กันไปจะเสียเปล่า ชิบหายละ อะไรครับ ใจเย็นใจเย็นสู้แครี่ไม่ได้ เลือดโลมากเลย เจนครับเจนครับ ชัดดาวไป แต่ฟาร์มไม่เท่าไหร่นะเนี่ย เคลียร์คลิปเลนก่อนได้ ไม่เป็นไร แค่ได้มังกรก็ดีเกินละ ไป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  ดักบูบัฟเขาได้ไหม เขาไปแล้วนี่หว่า เอาไปหมดเลยนี่หว่า รับหอกให้หน่อยวะถ้ามันมา ชิบหายละไปดีกว่า โอ้กระโดดถอยหลังนี่มันยากจริงๆเลย อย่าถอยถอยถอย ฝั่งเขาอาจจะมีเยอะก็ได้นะใจเย็นดี เคลียร์คลิปบนก่อนดีใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ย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 เอาได้เหรอ เอาได้ก็เอาดิเอาได้ก็เอาดิ เฮ้ยชิบหายแล้ว เกือบไม่ได้ อุ้ยใครได้ dark วะ ดีปล่อย dark ทันอยู่ เลือด low เลือด low เอาไม่ไหวเอาไม่ไหว เราเล่นไม่ได้ทีม เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูก็ได้เล่นได้แค่นี้แหละจัดที่เหลือต่อเลย
An ally has been defeated.
แทนที่ป่าจะมาช่วยตีอ๋อใจเย็นหน่อยครับ เข้าใจเข้าใจ ช่วยตีไปก็เท่านั้นพี่ชาย
Keep an eye on your tower has been destroyed.
เฮ้ยอย่าเหอะอย่าเหอะ ตึงมากเลยตอนนี้เรียบร้อย เดี๋ยวได้เลือดก่อนอีก10 กว่าวิเข้าแน่ รอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนใจเย็นใจเย็นเรารอเพื่อนได้ เรารอเพื่อนได้เรารอเพื่อนได้ จังหวะนี้แหละเล่นเลย เรียบร้อย ได้หนึ่ง วิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมาเราเล่นด้านหลังได้ครับเราเล่นด้านหลังได้ครับบอกเลยผมเล่นด้านหลังได้ผมเล่นด้านหลังได้ผมเล่นด้านหลังได้ นี่ไง ผมบอกแล้วผมเล่นด้านหลังได้ หลังฉีกยิ่งกว่าคิวเลนอีกเอ้า บัฟฟ้าหายไม่เป็นไร หลังฉีกยิ่งกว่าคิวเลนไปนะครับ กวางตัวเดียวจะไปสนใจอะไร เข้าเลย เข้าเลยตีป้อมเลย อ๋อเจ็บเจ็บป้อมตีเจ็บมาก ผมถอยก่อนนะ เดี๋ยวเข้าได้อยู่ เฮ้ยชิบหาย ผมเลือดโลนะ เดี๋ยวเข้านะ ฟาร์มเอาตังก่อนแป๊บนึงนะ ได้ของหลายๆชิ้นดีกว่าชิ้นเดียวอยู่แล้วแป๊บนึง ดีนะไม่มีใครเกิด เอ้าวิธีอะไรอีกอะ บอกใครวิธีเนี่ยบอกเพื่อนเหรอ อย่าเผลอแล้วกันไม่งั้นกลางแตกเตือนเลย ดักแดงได้ไหมไม่ต้องดักหรอกเอาดีกว่า เอาน่าจะคุ้มกว่า รวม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  เราสวนได้เราสวนได้ เราต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆแต่ผมต้องเข้าทีหลัง เชื่อผมผมต้องเข้าทีหลัง อ้าว right you die you die แน่ ไม่รอดแน่ right ไม่รอดแน่ กดอันติทันไปก็เท่านั้นแหละ ไม่เพื่อนคนไหนไม่มีความสะทกสะท้านเลยบอกเลยเพื่อนเรา บอกแต่ว่าเพื่อนเราไม่มีความสถานแค่นั้นแหละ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 อุ้ยโดดหลบโดดหลบเร็ว ฮึบฮึบนี่ มาทำจังหวะให้เพื่อนเฉยถอยก่อน อ๋อเจ็บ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 
Has been defeated.
อ๋อเจ็บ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 มากเลยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยสาหัสสากรรจ์เหลือเกิน ตบแดงนี่นะ ฟาร์มก่อนฟาร์มต่อ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์ม ฟาร์มทุกอย่าง อะไรขวางหน้าฟาร์มไปให้หมด ออกช้างหมายถึงออกล้างแน่นอน เราซับออกอะไรอะออกมองเห็น ซับออกของแปลกเหมือนกันนี่ออกมองเห็นมามองอะไรอะ ออกโลดีกว่าวันเดอร์ แล้วแต่จะสุดท้าย ผมได้หมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมาไงเนี่ยชิบหายแล้วกูเฮ้ยเล่นดิเล่นดิง่ายง่ายไป <laughs> คิดจะมาดักเหรอดีนะอเล็กเตอร์โผล่มาพอดี โอ้ยหวาดเสียว เอาตายเกิดก่อนแล้วกันแล้วค่อยออกดาบแดง Dark Slayer แล้วยังไง ดูแผนพี่นะน้อง นาคอสไม่ใช่ตัวที่ตีป้อมเบาเลยนะเตือนก่อน30 วิ ได้เลย30 วิอะไรอ่ะ โอเค ดักพุ่ม 15 วินับอะไรเนี่ย ulti ป่าวะ ulti ป่ะเนี่ย เล่นต่อได้ไหมนะเพื่อนผมเล่นไม่ไหวเลย เฮ้ยโอ้ว่าแล้วเล่นไม่ไหวจริงด้วย โดดถอยแล้วรออะไร เล่นไม่ไหวก็ถอยครับแค่นั้นแหละ ผมไม่ง่าย แครี่ผมตึงมากตอนนี้ โอ้เจ็บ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  โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บหนักอะไรขนาดนี้ เอาตังค์เล่น late game ดีกว่าย้ายของไปย้ายของมาอะไรอย่างนี้ มาฟ้าเกิด เนี่ยพอได้เลย ต้องรอจังหวะเขาเผลอนะเล่นแบบนี้ เฮ้ยไหวเหรอลาวิวไม่ไหวจริงด้วยว่าแล้ว ของซับอะออกโล่ วันเดอร์ไม่เอ๋จริง เพื่อนพูดอะไรก็ไม่ฟัง ออกล้างหรือออกโล่ก็ได้เลือกสักอย่างเถอะ ลาวิวบอกมา ผมจะลองเสี่ยงดู ผมจะลองเสี่ยงดูก็ได้ ผมจะดัก ผมไม่ดักแล้วดีกว่า ออกเลยดีวะถึงจะกัน ได้ดีๆต้องหาจังหวะเขาเผลอรอ Dark เกิดใช่ใช่ใช่ ถ้า Dark Slayer เกิดเมื่อไหร่แล้วก็เอาเล่นได้ เอาติด นี่แหละ หาจังหวะอยู่เพื่อนใจเย็นนะ อย่าบวกนะถอยไว้ก่อนถอยไว้ก่อน แข็งใจไว้แข็งใจไว้
Tower has been
แข็งใจไว้แข็งใจไว้ยึดจุดยุทธศาสตร์
An ally has been defeated.
2-3 คนนั้นน่าจะไหวอยู่นะ ขอร้องเถอะไหวเถอะอย่าเพิ่งตาย
Enemy onslaught.
ได้เลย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  ได้เลย ไปดิ คลิปไปเลยคลิปไปเลยผมดันอยู่คลิปเร็วๆคลิปดันสู้ไหมดันสู้ไหมใครชนะ ผมชนะ ผมชนะโอ้หมุนหมุนหมุนโทรศัพท์หมุนผมชนะโอ้โห ก็มอดี โอ้โหล้นจนโทรศัพท์หลุดมือ โอ้โห พลิกเกมจริงๆโอ้ยตึงมากขาสั่นไปหมดเลย โอ้ย <coughs> ชนะได้ไงครับเนี่ย เอ้ยได้ขนาดนี้